สวัสดีค่ะมากินข้าวหมกไก่นะคะ นี่นะคะ พร้อมน้ำซุปค่ะข้าวหมกไก่นะคะ นี่นะคะมากินกันได้เลยค่ะมีกระเทียมนะคะโรย ก็มีน่องไก่นะคะ แล้วเราก็กินมีน้ำซุปนะคะ โรยลงไปน้ำซุปค่ะ นี่นะคะ มีน้ำจิ้มน้ำนี่นะคะ พร้อมเนี่ยแล้วโรยไปนะคะเนี่ย มันจะออกหวานเปล่าก็ไม่รู้นะคะ โรยแบบนี้นะคะ ให้มีรสชาติ ใส่เยอะกลัวมันจะไอ้นั่นนะคะเดี๋ยวลองกินดูก่อน ลองชิมดูก่อนนะคะ นี่ น้ำซุปค่ะ น้ำจิ้มเขานะคะ แล้วก็เด็ดที่แบบนี้เลยค่ะ แล้วแต่คนชอบเลย นี่นะคะ โรยด้วยนี่นะคะเป็นน้ำจิ้มโรย หมกไก่ ค่ะ เราต้องโรยเยอะๆหน่อย ค่ะเป็นน้ำเชื่อม นี่เอาหมดเลย ประมาณหนึ่ง เอาให้น้ำซุปมาด้วย แต่ละวันนะคะเราก็จะกินอะไรหรือเราจะซื้ออะไรมาทานนะคะ นึกไม่ออกก็กินข้าวห่อหมกกันนะคะ นี่ค่ะ น่องหนึ่ง อร่อยเหมือนกันนะ ใกล้ปีใหม่แล้วเร็วๆ เทน้ำจิ้มไปรวมกันไปหมด ข้าวหมกไก่ ขนุนก็ซื้อขนุนมาด้วยนะคะ ขนุนเนื้อหนา เอามาทาน ค่ะ เนื้อหนาหนา เดี๋ยวเราจะทานขนุนด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ออกจากนี่เลยเนี่ยตั้งบนน้ำซุปนี่เห็นไหมคะขนุน น่องไก่เขาใส่ขมิ้นนะคะหกหมกเนี่ย สีเหลืองๆนี่ขมิ้น กินเร็วมาก หมดแล้วค่ะน้ำซุปเขาทำอร่อยน้ำซุปเป็นแบบว่าไม่เค็มไม่อะไรนะคะ รสชาติดี เนื้อไก่นุ่มเลย เนื้อเขาอร่อยค่ะน่องไก่ เขาอบขมิ้นอะ ขมิ้นอะมาอบแล้วก็ ให้กลิ่นออก ขมิ้นอยู่ข้างหลังเนี่ย กินแล้วก็มีวิตามินนะคะข้าวหมกไก่เนี่ย เหมือนกับสมุนไพรอ่ะ นี่แหละค่ะอร่อยแบบนี้แหละ เขาบอกว่ากินอะไรอร่อยนะ ก็มีความสุข แล้วสุขภาพก็ดีด้วย ใช้มือไปด้วยนะจ๊ะ กลางวันนี้นะคะแดดจะร้อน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 เนี่ย แดดจ้ามากเลย ตอนเช้าอากาศดี เวลาซื้อกับข้าวรีบไปซื้อตอนเช้าๆค่ะไปตลาด พอแดดออกปุ๊บเนี่ย สู้แดดไม่ได้ชอบเป็นลม กลัว โอ้โหโดนอะไรไม่รู้เนี่ย ไม่ได้ทาครีมผิวแตก หมดแล้วต้องเอาให้เกลี้ยง ความอร่อยก็ไม่ต้องให้เหลือ เหลือแต่กระดูกไก่ อิ่มเห็นไหม ไม่เหลือแล้วครับ เพราะความอร่อย เหลือน้ำซุป น้ำซุปก็หมดด้วย เห็นไหมคะกินแล้วต้องไม่ให้เหลือ ก็จะกินขนมสักหนึ่งชิ้น นี่ค่ะขนมที่ซื้อมานะคะแพ็คแบบนี้20 บาท นี่แหละค่ะ ซื้อมาใส่บาตรด้วยค่ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะ แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปคลิปต่อไปจ้า สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ